มาครับ เดี๋ยวเราจะทำของหวานกันสองเมนูเลย นั่นก็คือจำปาดะทอด แล้วอันนี้เดี๋ยวแม่จะรับหน้าที่ในการบวช
ได้จ้ะ
เออไม่ยากเลยนะครับ นี่เริ่มจากทอดก่อน เราก็ นำจำปาดะที่แบบสุกเต็มที่เนี่ยนะ หวานหวานฉ่ำๆเนี่ยมาคลุกกับแป้งที่เราเตรียมไว้นะครับ
จ้ะ
แบบนี้ แล้วเราก็หยอดลงไปในน้ำมันเดือดๆแบบนี้
จ้า อ่า
ได้เลย จบง่ายๆเลยนะครับ จำปาดะทอด โอ้โห แล้วอร่อยด้วย ระหว่างที่พูดทอดจำปาดะนะครับ แม่ก็จะทำบวชเนาะเป็นส่วนของน้ำกะทิก่อน
จ้า จ้า
ใช้ทั้งหัวทั้งหางผสมกัน แล้วก็
ใส่เกลือนิดหน่อย
ใส่เกลือนิดหน่อยลงไป ไม่ต้องเอาไป เขาเรียกว่า
ตั้งไฟ
ตั้งไฟไม่ต้องเลย
ไม่ต้องเสียรสชาติ
มันเสียรสชาติเหรอ
จ้าเดี๋ยวมันจะไม่อร่อย แม่ใส่ได้เลยนะ
เราทำ ได้เลย นี่ อารมณ์เหมือนบวชแบบ ทุเรียน
ใช่จ้ะ
แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆ อุ๊ย อันนี้มันเริ่มสวยแล้วแม่ โอ้ย สวยมากอะ ให้คุณผู้ชมดูหน่อยนี่ นี่ อันนี้ได้ไหมครับ
ได้ได้จ้ะ
อันนี้ได้แล้ว
ตักตรงนั้นเลยอันนี้ก็ได้นะรสชาติอร่อยอย่างนี้เลย
นี่ แม่แม่ดูดูจำปาดะทอดผู้กองได้ไหม
ได้จ้ะเทไปก่อนเทไปก่อนจ้ะใส่ใส่ถาด
สวยนะสวยนะ โอเคโอเค เดี๋ยวเราพักไว้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราทอดต่อ
จ้ะเดี๋ยว
ส่วน จำปาดะที่เรามาบวชเสร็จแล้ว
จ้ะกินกับข้าวเหนียวมีเหนียวมาด้วย
โอ้โห ง่ายมาก แต่อร่อยแน่นอน
จ้ะ
เออ ลองชิมขนมกันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นบวชจำปาดะนะฮะ มองเผินๆนี่นึกว่าข้าวเหนียวทุเรียน
ใช่
อารมณ์เดียวกันเลย อร่อยมากเลย นุ่มนวลมากนะครับ กลิ่นจำปาดะชัดเจน ด้วยความที่เขาเป็นลูกที่สุกนะครับ เนื้อเขาก็จะมีความนิ่มแล้วก็หวานกำลังดี พอมีความหวานปุ๊บ มันจะไปตัดกับตัวน้ำกะทิเรา
ใช่จ้ะ
ที่มีความเค็มหน่อยนะฮะ อร่อยมากเลย อืม
กินกับข้าวเหนียวอย่างนี้เลย
อย่างนี้เลย เด็ดขาดมาก ถึงว่าเราไม่เราไม่ได้ใช้เป็นข้าวเหนียวมูนนะ
จ้ะไม่ใช่
ใช้เป็นข้าวเหนียวเลยอะ
เหนียวธรรมดา
แบบไม่ต้องมีรสชาติอะไร เพราะว่ามาเอาความหวานจากตัวน้ำกะทิ
กับจำปาดะ
มาจำปาดะด้วย อีกหนึ่งอย่าง แม่กินไปแล้วเหรอ
จ้ะแม่กินแล้ว
<laughs> จำปาดะทอดอันนี้ก็ทำง่าย อร่อยมาก ตัวแป้งนะครับมีความกรอบแล้วก็โดนตัวมะพร้าวก็จะได้เคี้ยวมีความหวานนิดๆ เนื้อจำปาดะสีเหลืองๆเนี่ยหวานฉ่ำอร่อยมาก แล้วก็มาได้ความมัน ความกรอบมันจากตัวเม็ดเขาอร่อยสุดยอดเลยจำปาดะนี่ทำได้หลายอย่างเลยนะแม่นะ แต่ปีหนึ่งครั้งเดียว
จ้ะ
ได้กินครั้งเดียว